ก็สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยาย High School DxD เล่มที่ 14 บทที่ 4 ชมรมวิจัยสิ่งลี้ลับและสภานักเรียน ในตอนเย็นพวกอิเซชมรมวิจัยสิ่งลี้ลับและสภานักเรียนได้มารวมตัวกันที่อาคารเรียนเก่า อธิการของโรงเรียนคุซากะจากสภานักเรียนอยู่ในห้องอื่น เพื่อที่เธอจะได้แลกเปลี่ยนข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ที่เป็นพันธมิตรกัน และรุ่นพี่เชนละซึบากิได้รายงานเกี่ยวกับความเสียหายให้กับทุกคนได้ทราบ การซ่อมแซมความเสียหายที่เกิดขึ้นกับโรงเรียนของพวกเราจะเริ่มต้นขึ้นในขณะนี้ นักเรียนทุกคนถูกส่งกลับบ้าน เกี่ยวกับผู้เข้าโจมตีโรงเรียนนี้ เจ้าหน้าที่จากสามขั้วอำนาจที่ทำงานอยู่ในดินแดนแห่งนี้ก็กำลังสืบค้นหาพวกเขาอยู่ในตอนนี้ หลังจากที่ซึบากิได้พูดแบบนั้น โซน่าก็ได้พูดต่อจากซึบากิในทันที อุปกรณ์ที่อาจารย์อาซาเซลได้ทิ้งเอาไว้ซึ่งมันสามารถควบคุมความทรงจำของนักเรียนนั้น มันมีประโยชน์มาก ความทรงจำของนักเรียนที่ถูกโจมตีโดยจอมเวทถูกเปลี่ยนเป็นความจริงว่าผู้บุกรุกเข้ามาในมหาวิทยาลัยและโรงเรียนถูกระงับชั่วคราว ดังนั้นจึงเป็นอุปกรณ์ที่ทำให้พวกเขาได้ใช้ในการสับเปลี่ยนความทรงจำของนักเรียน เมื่อครู่นี้ 300 คนที่คลั่งไคล้ในมหาวิทยาลัย ในเหตุการณ์นั้นเราคิดว่าไม่ควรทิ้งความทรงจำเหล่านั้นเอาไว้ให้กับนักเรียน ดังนั้นเราจึงได้ใช้อุปกรณ์พิเศษจากเทวดาตกสวรรค์เพื่อแก้ไขมัน เทวดาตกสวรรค์ก็มีเทคโนโลยีที่จะสามารถลบความทรงจำของสามัญชนที่เกี่ยวข้องกับพลังที่ผิดปกติ หรือว่าสิ่งมีชีวิตอื่นๆได้ เช่นเดียวกันกับที่พวกเขาสามารถลบความทรงจำที่เกี่ยวข้องกับโยมะหรือว่าเรนาเล่ที่มีความเกี่ยวข้องกับมัสดาและโมโตฮามะ ยกเว้นการใช้สิ่งนั้นบ่อยๆ มันจะส่งผลเสียต่อความทรงจำของพวกเขา ดังนั้นก็ควรใช้มันในขณะที่มีข้อจำกัดบางอย่าง และนั่นก็เป็นเหตุผลที่พวกอิเซได้เปลี่ยนความทรงจำของพวกนักเรียนคนอื่นๆ ให้กลายเป็นผู้ก่อการร้ายบุกรุกเข้ามาในโรงเรียน แล้วต่อมาเซนเวียได้พูดขึ้นมาว่า แล้วความทรงจำที่เกี่ยวข้องกับสถานที่ที่ถูกทำลายล่ะโซนาเวียได้ถามประธานนักเรียนออกไปอย่างนั้น แล้วเธอก็ตอบกลับมาว่าเราได้เปลี่ยนความทรงจำของนักเรียน และทำให้การก่อสร้างซ่อมแซมอย่างกระทันหันเกิดขึ้น ทับซ้อนกับวันนี้ โชคดีที่ไม่มีแม้แต่คนเดียวที่ออกจากโรงเรียน แม้ว่าเราจะเจอกับวิกฤตเช่นนี้ ดูเหมือนว่าเราจะสามารถทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับผู้ที่บันทึกข้อมูลสถานการณ์นี้ลงบนมือถือของพวกเขา จากการสนับสนุนจากเทวดาตกสวรรค์ หลังจากได้ฟังคำอธิบายเช่นนั้น อิเซก็คิดในใจว่านั่นหมายถึงตัวตนของสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ความจริงของสถาบันนี้ก็ยังไม่ถูกเปิดเผย แต่ว่ารุ่นพี่ซึบากิก็ยังคงมีท่าทีหงุดหงิด ซึบากิได้พูดออกมาว่า ยกเว้นหัวใจของนักเรียนเหล่านั้นที่ตกตะลึงในระหว่างสถานการณ์นี้ก็อาจจะได้รับการเยียวยาอย่างสมบูรณ์ ฉันแน่ใจว่าความทรงจำของการเผชิญหน้ากับสิ่งที่น่ากลัวจะยังคงอยู่ตลอดไป ฉันคิดว่าพวกเขาจะใช้ชีวิตโดยที่ไม่รู้สาเหตุของมัน คนที่โจมตีพวกเรา ฉันเองไม่ให้อภัยพวกเขาหรอกนะ นักเรียนหญิงที่เคยถูกจับเป็นตัวประกันความทรงจำเกี่ยวกับจอมเวทได้เปลี่ยนไป แต่ว่าความเจ็บปวดของการถูกคนที่น่ากลัวทำร้ายก็อาจจะยังคงอยู่ในจิตใจของเธอ และเธอเองก็อาจจะใช้ชีวิตที่เหลือของเธอ โดยที่ไม่รู้ว่าทำไมถึงได้รู้สึกหวาดกลัว และอิเซจึงได้คิดในใจว่ามันเป็นความผิดของพวกจอมเวทแต่มันไม่ใช่ความผิดของพวกเราด้วยหรอกเหรอ เพราะว่าพวกเราไม่สามารถหยุดพวกเขาเอาไว้ได้ เริ่มด้วยโรงเรียนแห่งนี้ ระหว่างที่อิเซกำลังคิดอยู่นั้น ซาจิได้วางมือบนไหล่ของอิเซ และกำลังส่ายหน้า ในตอนนั้นเขาได้พูดออกมาว่าเคียวโด นายก็กำลังคิดว่าโรงเรียนแห่งนี้ก็กำลังดำเนินการหลอกลวงประชาชนทั่วไปอยู่หรือเปล่า ฉันเข้าใจความรู้สึกของนาย แต่ว่าตอนนี้ฉันกังวลมากขึ้นเกี่ยวกับโทโจโคเนโกะจัง และอีก2คนที่ถูกลักพาตัวไป ถูกต้อง พอซากิได้พูดแบบนั้น อิเซได้ตอบว่า ใช่ ฉันรู้ ใช่ การช่วยเหลือ3คนนั้นที่ถูกลักพาตัวไปก็คือสิ่งที่สำคัญลำดับแรกของพวกเขาในตอนนี้ แต่ว่าอิเซก็ไม่สามารถซ่อนเอาไว้ได้ว่าเขาตกใจมากแค่ไหน โรงเรียนคุโอในตอนเที่ยง ซึ่งอิเซได้คิดว่ามันปลอดภัยอย่างแน่นอน มีอยู่ครั้งหนึ่งที่โรงเรียนคุโอได้กลายเป็นสนามรบในการต่อสู้กับโคคาวิเอล ในช่วงเวลากลางคืน แต่อิเซก็ไม่เคยคิดเลยว่าตัวเขาจะต้องเผชิญหน้ากับผู้ก่อการร้ายในช่วงเวลาในชีวิตประจำวันตามปกติของเขา และด้วยความผิดพลาดเล็กน้อย มันมีโอกาสที่มัตสึดะและโมโตฮามะอาจจะตกเป็นเหยื่อ เนื่องจากว่าพวกเขาก็เกี่ยวข้องกับพวกอิเซที่เป็นปีศาจ อิเซจึงได้กลับมาตระหนักถึงอีกครั้งว่า พวกเขาก็กำลังยืนอยู่เคียงข้างความเป็นไปได้ที่จะเกิดอันตราย และนั่นก็เป็นเหตุผลที่อิเซได้คิดถึงสถาบันคุโออีกครั้ง อีกอย่าง อิเซพยายามที่จะบอกคุโรกะและเลอเฟที่อยู่บ้านพักเคียวโดเกี่ยวกับคดีนี้ แต่ก็ติดต่อไม่ได้ อิเซคิดว่าควรจะแจ้งพวกเขาเกี่ยวกับโคเนโกะจังที่ถูกลักพาตัวไป แต่คนที่ต่อเวทมนต์การสื่อสารส่วนตัวในบ้านของพวกอิเซก็คือออฟฟิศที่ดูแลบ้านอยู่ และตามคำบอกเล่าของเทพเจ้ามังกรตัวน้อย เธอได้พูดออกมาว่าคุโรกะและเลอเฟพวกเขาได้กลับมาหลังจากที่ถูกวาลีเรียกตัว ดูเหมือนว่าสิ่งที่เกิดขึ้น พวกมันจะไม่ปรากฏตัวในช่วงเวลาที่สำคัญแน่ๆ เฮ้อ โดนเรียกตัวโดยวาลี บางสิ่งบางอย่างอาจจะเกิดขึ้นได้อย่างไร พวกอิเซโดนทำร้ายแล้วก็โดนทำร้ายอีกด้วย ไม่ มันเป็นไปไม่ได้ อันที่จริงวาลี่ก็ไม่ได้สำคัญในตอนนี้ เมื่ออิเซได้พยายามที่สงบสติอารมณ์ เซนาเวียจึงได้พูดขึ้นมา ผู้กระทำความผิดก็คือจอมเวทที่กำลังกำหนดเป้าหมายที่ผู้เกี่ยวข้องตระกูลฟีนิกซ์พร้อมกับผู้ที่มาจากกองกำลังคาออสอยู่หรือไม่ พอได้ฟังแบบนั้นอารีนาได้พูดออกมาว่าก็คงจะเป็นแบบนั้น อารีนาก็พูดในสิ่งที่อิเซได้คิดอยู่เหมือนกัน เมื่ออิเซได้คิดแบบนั้นเขาจึงได้พูดออกมาว่า ลอร์ดไวเซ่ซังคิดว่าอย่างไร อิเซได้ถามหาความคิดเห็นของลอร์ดไวเซ่ซึ่งเป็นผู้ใช้เวทมนต์และลอร์ดไวเซ่จึงได้ตอบออกมาว่าใช่ตัดสินจากการวิเคราะห์จากร่องรอยของเวทมนต์แล้ว ในระหว่างที่เธอกำลังจะอธิบายเธอก็ถูกขัดจังหวะเมื่อมีเสียงโทรศัพท์ได้ดังขึ้นมาภายในห้องดูเหมือนว่าเสียงเรียกเข้ามาจากลอร์ดไวเซ่ในตอนนั้นเธอได้พูดออกมาว่า ฉันขอโทษสวัสดี ลอร์ดไวเซ่ได้รับโทรศัพท์พร้อมกับไอไปหนึ่งทีจากใครเมื่ออิเซได้สงสัยในตอนนั้นมีเสียงพูดขึ้นมาว่าโอ้ โอบะจางผิดอะไรบางสิ่งบางอย่างได้เกิดขึ้นได้อย่างไร ดูเหมือนว่าคำพูดของลอร์ดไวเซ่มันจะเน้นด้วยนั่นมันไม่ใช่แค่หูของอิเซและลอร์ดไวเซ่ที่ยังคงพูดภาษาถิ่นเกิดใช่ในตอนนี้ฉันอยู่ในระหว่างการประชุมที่สำคัญอะไรนะงาน ไม่เป็นไรฉันสบายดีโอบาจังไม่เป็นอะไรไม่ต้องกังวลรู้ไหม การประชุมได้หยุดชะงักลงหลังจากภาษาถิ่นบ้านเกิดของลอร์ดไวเซ่ได้ดังขึ้นและได้กลายเป็นสถานการณ์ที่ทุกคนจะต้องตกตะลึงในสายตาและนั่นก็เป็นเพราะว่าเธอสวยเท่สาวร้อยเยนที่ดูเหมือนกับว่าจะเข้าเมืองได้ดีแต่ตอนนี้เธอเองพูดเป็นภาษาถิ่นเกิดแน่นอนว่าพวกอิเซจะต้องตกใจและลอร์ดไวเซ่ได้พูดออกมาอีกว่าเจ้านายของฉันให้ฉันทำงานในตอนนี้และเธอก็เป็นคนที่สำคัญและคุณก็รู้ว่าเงินเดือนของฉันมันดีกว่าของฉันก่อนหน้านี้ใช่ไหมงั้นฉันก็ส่งเงินไปที่นั่นก็ได้นะไม่มีปัญหาอะไรไม่มีปัญหาไม่มีอะไรอยู่ในชนบทใช่ไหม ซื้อของด้วยเงินที่ฉันส่งไปให้แล้วคุณก็ทำให้ดีฉันก็พอใจในสิ่งนั้นรู้ไหมพอได้ฟังแบบนั้นอิเซก็เบิกตากว้างอาเชียเองก็ได้บอกกับอิเซว่าฉันได้ยินมาสักพักแล้วว่าดูเหมือนว่าคุณลอร์ดไวเซ่จะส่งเงินกลับบ้านเกิดของเธอ ถัดจากอาเชียก็คือเซโนเวียที่พูดออกมาฉันได้ยินมาว่าบ้านเกิดของเธอก็เป็นสถานที่ที่ไม่มีอะไรเลย เนื่องจากว่าคุณยายของเธออาศัยอยู่เพียงลำพังดูเหมือนว่าเธอจะส่งเงินที่เธอได้รับมาจากการทำงานเป็นปีศาจ พอเซโนเวียได้พูดแบบนั้นอาเรนาจึงได้อธิบาย เนื่องจากว่าพ่อแม่ของเธอเป็นนักรบที่รับใช้เทพเจ้าแห่งนอร์ธ พวกเขาจึงไม่ค่อยจะได้กลับบ้านดังนั้นเธอจึงได้บอกกับฉันว่าส่วนใหญ่แล้วเธอถูกเลี้ยงดูมาจากคุณยายของเธอ และนั่นเป็นเหตุผลที่เธอเป็นสาวอย่างความฝันของเธอก็คือการสร้างร้านค้าลดราคาในหมู่บ้านเกิดของเธอมันเป็นสิ่งที่นายคิดไม่ถึงเลยล่ะอิเซ พออิเซได้ยินแบบนั้นเขาจึงได้คิดในใจว่าอย่าจริงจังใช่ไหมเนี่ยนี่เป็นครั้งแรกเลยที่ฉันได้ยินเกี่ยวกับเรื่องนี้เธอเป็นแนวสาวคุณย่าที่เปิดร้าน100 เยนหรอกเหรอนี่มันเป็นสาวชนบทชัดๆและเธอเองก็ได้ส่งเงินของเธอกลับไปด้วยนั่นเป็นเหตุผลที่เธอได้ยึดติดอยู่กับเงินมากที่สำคัญกว่านั้นเธอต้องการที่จะเปิดร้านค้าลดราคาในหมู่บ้านเกิดของเธอเหตุผลที่ว่าทำไมเธอถึงได้ยึดติดอยู่กับเงิน100 เยนเพราะว่าเหตุผลนั้นหรอกเหรอ และต่อมาอิเซจึงได้พูดออกมาว่าฉันรู้เรื่องนี้เป็นครั้งแรกความฝันของลอร์ดไวเซ่ซัง ในขณะที่พึมพำอิเซก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกได้ถึงความเป็นมิตรภาพจากอดีตของวาคิลี่สาวที่แสดงบุคลิกของเธอออกมามากยิ่งขึ้นให้ตายเถอะไอเฮียโอดิน ทิ้งคนดีอย่างเธอเอาไว้คนเดียวได้อย่างไร แต่ว่าแน่นอนว่านี่มันก็เป็นด้านที่โชคร้ายของเธอ พวกเขาก็สามารถแก้ไขปัญหาได้โดยที่บอกว่าคนที่ถูกทิ้งนั้นเป็นแค่คุณลอตไวเซ่แต่เธอก็เป็นคนดีลอตไวเซ่ซังที่คุยโทรศัพท์เสร็จแล้วจึงได้ไอขึ้นมาเธอได้พูดออกมาว่าฉันเสียใจฉันไม่คิดเลยว่าจะได้รับโทรศัพท์จากบ้านเกิดของฉันในทันทีนอกจากนี้ฉันได้ถามคุณยายของฉันซึ่งเป็นผู้ใช้เวทมนต์เกี่ยวกับคาถาที่สามารถทำลายความปลอดภัยอันทรงพลังและคุณยายก็ให้ความคิดเห็นที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงกับฉัน ฉันคิดว่ามันเป็นไปได้เช่นเดียวกันเมื่ออิเซได้เห็นลอตไวเซ่ได้หยุดชะงักอิเซจึงได้ถามขึ้นมาว่านั่นเป็นอะไรใช่ไหมอิเซได้ถามคุณลอตไวเซ่ออกไปอย่างนั้นแต่ก็มีคนอื่นได้ตอบขึ้นมาแทนผู้ทรยศ ประธานนักเรียนโซนาได้ตอบขึ้นมาแทนทุกคนจึงได้มองไปที่ใบหน้าของเธอช่างทรยศเสียจริงและเธอก็ยังพูดออกมาอีกว่าทั้งภูมิภาคนี้อยู่ภายใต้เขตอำนาจของพันธมิตรของสามขั้วอำนาจและมีพนักงานอยู่หลายคนอยู่ที่นี่นอกจากพวกเรามันมีสิ่งกีดขวางที่ทรงพลังทั่วทั้งเมืองในขณะที่มีโรงเรียนนี้เป็นศูนย์รวมและทำให้พวกเราทุกคนสามารถได้รับแจ้งหากว่ามีผู้ต้องสงสัยเข้ามาในบริเวณนี้มีปัจจัยหนึ่งที่ยากที่จะพบกับพวกเขาหากว่าพวกเขาเข้ามาโดยที่ซ่อนตัวอยู่แต่จะถูกกำจัดโดยวิธีการ ไม่กี่วิธีที่จะเข้ามาในที่แห่งนี้ขั้นตอนแรกก็เข้ามาโดยใช้กำลังเป็นไปได้สำหรับผู้ที่มีพลังที่แข็งแกร่งเพียงพอแต่วิธีการเข้าไปนี้จะทำให้พวกเขาถูกเปิดเผยตัวตนในทันทีดังนั้นมันจะไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นในกรณีนี้ หลังจากได้ฟังคำอธิบายแบบนั้นอิเซจึงได้คิดในใจว่าใช่ถ้ามีคนอันตรายแบบนั้นเข้ามาแม้ว่าพวกเราจะสังเกตเห็นการปรากฏตัวของพวกเขาแล้ว ในระหว่างที่อิเซกำลังคิดอยู่นั้นประธานโซน่าก็ยังคงพูดต่อไป ส่วนวิธีการที่สองก็คือกรณีที่คนที่อาศัยอยู่ภายในเมืองแห่งนี้หรือว่าเจ้าหน้าที่คนใดคนหนึ่งออกไปจากบาเรีย และถูกจับในที่นี้พวกเขาก็ถูกควบคุมให้เข้ามาในที่แห่งนี้เกี่ยวกับวิธีการนี้เราไม่ได้รับการตอบสนองใดๆจากพลเมืองหรือว่านักศึกษาและจากเจ้าหน้าที่หากว่าเป็นกรณีนี้ก็หมายความว่ามีคนทรยศได้กลายเป็นคนกลางเพื่ออนุญาตให้กับพวกเขาเข้ามาในโรงเรียนแห่งนี้ หลังจากที่อิเซได้ฟังแบบนั้นเขาจึงได้ถามคำถามโง่ๆออกไปเป็นไปได้อย่างนั้นหรือเมื่อโซน่าได้ฟังแบบนั้นเธอจึงได้ขมวดคิ้วของเธอดูเหมือนว่ามันจะเป็นความคิดเห็นที่รุนแรงอย่างแน่นอน มันเป็นไปได้ถ้าสมาชิกหลักที่สามารถผ่านบาเรียได้โดยไม่มีปัญหากล่าวอีกในหนึ่งก็มีเพียงแค่สมาชิกของกลุ่มเกมอรี่ไอเรนะ เลเวลจังและซิตี้และสุดท้ายก็อาจารย์อาซาเซลเท่านั้นที่สามารถจัดการกับการโจมตีขนาดใหญ่ได้และต่อมาชาจิก็พูดออกมาว่านี่คุณพูดว่ามีคนทรยศในหมู่ของพวกเราเหรอชาจิก็สงสัยจึงได้ตะโกนออกมา ใบหน้าของเขานั้นก็บอกว่าเขาไม่อยากจะเชื่ออิเซเองก็เห็นด้วยชาจิก็ไม่มีทางเชื่อได้เลยเพราะว่ามีคนทรยศในหมู่ของพวกเขา ที่ผ่านชีวิตมาและความเป็นความตายมาด้วยกัน ประธานโซน่าที่ได้ยินเสียงตะโกนของชาจิก็ได้ทำท่าทีที่อ่อนโยนพูดออกมาว่าฉันไม่เชื่อว่ามีผู้ทรยศแต่คนร้ายก็คือคนที่เราไม่สามารถละเลยการป้องกันของพวกเราได้พวกเราก็ไม่รู้เลยว่าเป้าหมายของพวกเขาคือเลเวลฟีนิกซ์หรือไม่แม้ว่าพวกเราจะไม่ได้ไร้เดียงสามารถจนได้ปล่อยให้เรื่องนี้มันผ่านไปได้และอีกสองคนที่ถูกลักพาตัวไป ในตอนนั้นมีบิชอปคนหนึ่งได้พูดขึ้นมาว่าประธานขาบิชอปคุซากะซังได้ปรากฏตัวขึ้นมาในขณะที่ขัดจังหวะประธานโซนาที่หยุดอธิบายของเธอในทันทีคุซากะซังได้ดึงความสนใจของทุกคนและพูดในขณะที่รู้สึกประหม่าเราได้รับการติดต่อจากผู้ที่ลักพาตัวเด็กนักเรียนปีแรกจากชมรมวิจัยสิ่งลี้ลับสถานการณ์ในตอนนี้มันเริ่มคลี่คลายแล้วและในช่วงเวลาเที่ยงคืนของวันนี้พวกอิเซชมรมวิจัยสิ่งลี้ลับ และสมาชิกสภานักเรียนได้มาถึงสถานีที่อยู่ใกล้ที่สุดสาเหตุก็เพราะว่ามีคนร้ายคนหนึ่งได้ติดต่อมาที่พวกเขาและบอกให้พวกเขามาที่นี่ผู้ก่อการร้ายได้พูดออกมาว่า ถ้าหากว่าพวกคุณต้องการโทโจโคเนโกะจังแกตเปอร์วาลาดีและเลเวลฟีนิกซ์กลับมาแล้วก็ให้มาที่สถานีรถไฟใต้ดินที่มีเฉพาะสมาชิกของกลุ่มของลีอัตเกมอรี่และโซนาซิตี้นี่คือสิ่งผู้ก่อการร้ายได้กล่าวมามันเป็นข้อความที่บอกให้กับทุกคนได้มาที่นี่โดยเฉพาะสถานีรถไฟใต้ดินนั่นต้องเป็นสถานีที่เชื่อมต่อกับยมโลกซึ่งอยู่ชั้นใต้ดินของสถานีที่อยู่ใกล้ที่สุดที่นี่ในช่วงเวลาวันหยุดฤดูร้อนพวกเขาได้เข้าไปยังยมโลกโดยใช้รถไฟนี้ที่ตั้งอยู่ชั้นใต้ดินของสถานีนี้ด้วยอิเซก็ไม่เคยคิดเลยว่าพวกเขาจะอยู่ที่นั่น และประธานโซนาจึงได้พึมพำออกมาฉันไม่เคยคิดเลยว่าพวกเขาจะเลือกสถานที่แห่งนี้เจ้าหน้าที่ที่กำลังตรวจสอบสถานพื้นที่ใต้ดินอื่นๆที่ปีศาจใช้โดยเฉพาะมันมีเวทมนต์อยู่หลากหลายอย่างมีร่องรอยว่าพวกเขาใช้เพื่อซ่อนตัวชั่วคราว พอได้ฟังแบบนั้นอิเซก็พูดขึ้นมาว่าดังนั้นพวกเขาจึงได้ขุดลึกลงไปใต้ดินจากพื้นดินจึงได้บุกรุกเข้ามาในเมืองนี้จากชั้นใต้ดินหรือว่าพวกเขาจะบุกเข้ามาจากฝั่งของปีศาจเส้นทางรถไฟโดยผ่านช่องว่างมิติ พออิเซได้ถามไปเช่นนั้นแต่ว่าประธานนักเรียนเองก็ได้ส่ายหน้า ไม่ มันอาจจะไม่ใช่วิธีใดวิธีหนึ่ง อย่างที่ฉันได้คิด มีคนใช้โดยพวกเขา ฉันไม่คิดว่าพื้นที่นี้จะถูกบุกรุกเข้ามาเพราะว่าคนทรยศ ดูเหมือนว่าประธานโซน่าจะกำลังครุ่นคิดอย่างหนัก ในขณะที่ทำสีหน้าจริงจัง และอิเซก็คิดในใจว่า ถ้าหากว่าพวกเขาบุกรุกมาจากอาณาเขตของเกมโมลีของโลกปีศาจนั้นก็หมายความว่าตระกูลเกมโมลีได้อนุญาตให้ผู้กระทำความผิดบุกรุกเข้ามา และดูเหมือนว่าสถานการณ์มันจะซับซ้อนยิ่งขึ้น ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้า